เอาละค่ะเดี๋ยวสลับไปดูเรื่องอื่นๆกันบ้างนะคะ ช่วงนี้เนี่ยใกล้จะถึงช่วงเทศกาลสงกรานต์ในปีนี้แล้ว หลายคนก็วางแผนเดินทางไปท่องเที่ยวนะคะหลังจากที่ประมาณสัก
ครับ
2 ปีกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ค่อยได้เดินทางนะคะ เพราะว่าติดสถานการณ์โควิด-19 โดยเฉพาะการท่องเที่ยวในต่างประเทศค่ะ แม้ว่าตอนนี้หลายประเทศจะมีการผ่อนปรนมาตรการแล้วก็ตาม แต่ว่าทางกระทรวงการต่างประเทศเองก็ออกมาประกาศเตือนคนไทย ขอให้ท่านเนี่ยตรวจสอบเงื่อนไขการเดินทางเข้าประเทศให้ครบถ้วน รวมไปถึงมาเตือนเรื่องให้ระมัดระวังการถูกล่อลวงไปทำงานต่างประเทศ พร้อมกันนี้ยังแนะนำให้ติดตั้งแอปพลิเคชัน Thai Consular นะคะ เพื่อที่จะขอความช่วยเหลือในต่างแดนหากเกิดเหตุฉุกเฉินค่ะ โดยนางกาญจนาภัทรโชค อธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศเปิดเผยว่า ผู้ที่เดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศ ควรที่จะโหลดแอปพลิเคชัน Thai Consular ซึ่งจะมีเบอร์โทรศัพท์สถานทูตและสถานกงสุลทั่วโลก และท่านก็ยังสามารถขอรับการช่วยเหลือในต่างประเทศ ด้วยการกดปุ่ม SOS ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ สถานทูตสถานกงสุลบางแห่งอาจจะปิดให้บริการ แต่ว่าก็ยังมีสายด่วน call center กรมการกงสุลหมายเลขโทรศัพท์ 02 572 8442 ให้ท่านเนี่ยสามารถติดต่อขอความช่วยเหลือได้ตลอดเวลาค่ะ เน้นย้ำด้วยนะคะว่าขอให้คนไทยที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศในช่วงเทศกาลสงกรานต์ให้ท่านตรวจสอบเงื่อนไขการเข้าประเทศนั้นๆ รวมไปถึงเอกสารและหนังสือเดินทาง ซึ่งจะต้องไม่หมดอายุ หรือยังมีอายุเกิน 6 เดือน ซึ่งหากจำเป็นจะต้องเดินทางเนี่ยท่านสามารถที่จะไปทำหนังสือเดินทางใหม่ที่กรมการกงสุลศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ รวมไปถึงจุดบริการต่างๆ ซึ่งปัจจุบันสามารถทำหนังสือเดินทางได้ง่าย สะดวกและก็รวดเร็วค่ะ นอกเหนือจากนี้โฆษกกระทรวงการต่างประเทศยังเตือนคนไทย ให้ระวังการถูกหลอกไปทำงานต่างประเทศ จากเงื่อนไขที่ดึงดูดใจนะคะ ก็มีเงื่อนไขไม่ว่าจะเป็นงานสบายได้เงินดี บอกว่าเงื่อนไขเหล่านี้เนี่ยไม่มีในโลกนะคะงานสบายได้เงินดี
อืมครับ
ขอให้ระมัดระวังตรวจสอบให้ดีก่อน ว่างานที่จะไปทำนั้นปลอดภัยน่าเชื่อถือจริงหรือไม่ เพราะท่านอาจถูกหลอกไปยังสถานที่ยากต่อการช่วยเหลือ โดยกรมการกงสุลได้ออกคลิปเตือนภัยการทำงานต่างประเทศ ซึ่งสามารถติดตามรายละเอียดได้ผ่านทางสื่อออนไลน์ค่ะ